วันนี้เราต้องออกมาตามหาของอร่อยกันอีกแล้วครับ เพราะว่าน้องแทนคุณบอกมาหลายอาทิตย์แล้วว่าอยากกินไอติมกะทิที่จะหาซื้อง่ายๆตรงหน้าโรงเรียนน้องโมเดล
ทุก
แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงรถไอติมหายไปไหนไม่รู้ครับเพื่อนๆ แต่ความรู้สึกว่ารถไอติมที่เขาขี่ขายเนี่ยไอติมมันไม่ค่อยเป็นกะทิมันสักเท่าไหร่ความอร่อยยังไม่ถึงใจเราไม่รู้พอดีวันนี้เขามีตลาดท่าเสด็จในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยทุกวันเสาร์และอาทิตย์เขาจะสรรหาร้านอาหารหรือว่าร้านขนมอร่อยๆมาเปิดไว้ที่งานเลยลองไปตามหาร้านไอติมกะทิกันดูเดินเข้ามาบริเวณตลาดก็เจอเลยครับร้านแรกเขียนไว้ว่าร้านไอติมกะทิสดโอ้จัดเลยครับน้องแทนคุณรีบดิ่งเข้าไปซื้อเลยสองคนพี่น้องเขาคุยกันตกลงกันได้ก็เลยซื้อไอติมสองถ้วยเลยครับไอติมกะทิสดสองถ้วยจัดไปหนึ่งถ้วยเต็มๆเลยครับของพี่แทนคุณก็อีกหนึ่งถ้วยครับเอาให้น้องโมเดลก่อนแล้วก็พี่แทนคุณถ้วยที่สองคนได้กินสมใจก็ประมาณนี้เลยครับน่าจะดูบานๆอมยิ้มอมยิ้มหน่อยได้ไอศครีมกะทิสดแล้วแล้วก็เดินดูของอร่อยร้านต่อไปครับกำลังเดินหาร้านของอร่อยอร่อยร้านต่อไปครับหันไปเห็นอีกทีหนึ่งเอ้ามีไอติมกะทิสดอีกหนึ่งร้านครับงานนี้มีร้านไอศครีมกะทิสดสองร้านครับแต่เราจัดร้านแรกไปแล้วเดินมาอีกนิดนึงเจอร้านขนมของน้องโมเดลเลยงานไหนงานนั้นครับถ้ามีต้องจัดครับแบบนี้เด็กๆที่ไหนก็เคยกินนั่นก็คือขนมสายไหมครับที่ใช้น้ำตาลเป็นสีๆเอามาทำเป็นเส้นๆบางๆครับใครกินก็อร่อยเด็กๆนี่ชอบกินกันทุกคนเลยครับมีข้อแม้นะครับห้ามถือนานเกินไปถ้าโดนลมแล้วก็จะละลายจับกันเป็นก้อนเหลือก้อนเล็กนิดเดียวก็เลยฝึกให้น้องโมเดลเข้าไปสั่งเองครับอยากกินสีไหนชี้และจ่ายตังเองเลยครับและน้องโมเดลก็ทำได้ด้วยงานนี้มาอีกนิดนึงก็เจอร้านไก่ย่างครับพี่เจี๊ยบก็เลยเดินดิ่งเข้าไปซื้อครับพอเห็นหน้าแม่ค้าเท่านั้นเองเอาเป็นร้านไก่ย่างที่เรากินประจำครับถ้าเกิดเรากินส้มตำเนี่ยเราต้องสั่งไก่ย่างร้านนี้ไปทานประจำเลยครับเคยลองใช้อกไก่ครับมาทำแบบนี้แล้วลองย่างกินเองที่บ้านรู้สึกว่าเนื้อไก่เนี่ยมันจะกระด้างกระด้างแข็งแข็งครับแต่เวลาเรามากินที่ร้านเนี้ยเขาใช้อกไก่เหมือนกันครับแต่ไม่รู้เขาหมักยังไงนุ่มละมุนเชียวครับอร่อยมากของอร่อยร้านต่อไปที่เรามาเจอครับคือร้านทอดมันกุ้งครับทอดมันกุ้งแล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งตอนแรกก็ถามพี่แทนคุณครับว่าเราจะเลือกแบบไหนดีอยากกินแบบไหนพี่แทนคุณก็ให้คำตอบไม่ได้ไม่รู้ว่าจะกินแบบไหนครับถ้าอย่างนั้นเลือกไม่ได้แล้วก็เอาจัดไปเลยครับสองอย่างทั้งเกี๊ยวกุ้งแล้วก็ทอดมันกุ้งเลยครับเสร็จแล้วเราได้ของเต็มที่แล้วครับเราก็เดินไปหาที่นั่งกินกันจะไปหาที่นั่งกินน้องไม่ได้บอกว่าขอกระโดดโชว์หนึ่ง
หรือ ครับ ครับ เราก็เลย เดิน สอง น้องโมเดล ส่วน อารมณ์ พอ หาร้าน สรุป ไปครับ นั่น แต่ งานนี้พี่เอฟ เดิน พีเอฟ ร้าน มี ครับ เอา ก่อน
step ครับแต่ไม่เจ็บต้องรอรับน้องเดลดีๆแล้วเราก็ได้สถานที่นั่งกินครับโอ้ยดูลมชมวิวสวยงามจริงๆครับนั่นตรงนี้เหมือนจะเย็นนะครับแต่อากาศก็ไม่ค่อยได้เย็นเท่าไหร่เลยลมไม่ค่อยจะพัดดูที่คลื่นน้ำสิลมไม่ได้พัดเลยคลื่นน้ำนิ่งมากเลยครับเหมือนกับพี่เอฟเนี่ยพาครอบครัวไปนั่งอยู่ริมทะเล
เสร็จนะ ครับ เรา
พลาดไปหนึ่งอย่างครับเราลืมเอาอะไรมาลองนั่งและอีกอย่างหนึ่งคือเราลืมเอาน้องเฮอร์มิดมาดีเจ้าเฮอร์มิดเพิ่งทำวัคซีนพิษสุนัขบ้าครับก็เลยไม่ได้เอาออกจากบ้านแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเอาน้องเฮอร์มิดมาด้วยครับ
มาด้วย